จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ลาวพัฒนาเขา มีผู้เดียวเขา สองสี่ตรงตรงๆนอกผู้นั้น เขาแต่ตัวรูดตัววิ่ง เขาตัวรูดตัววิ่งจักเขาตัวรูดตัววิ่งน่ะมีสี่ของ อาจารย์สารคาม ของเจนางเขาสี่ เท่านั้นพ่อ นอกหมู่นั้นบ่มีผู้เข้ามีของพ่อเข้าตรงๆสองสี่ โอ้แจ่มแจ่มแจ่ม ไปหยังต่อนี่ไปฮานอยหรือไปลาว
ไปหยังก็ได้
โอ้คือแน่นอนแท้ เอาลาวเนาะพ่อเนาะมันได้เว้าลาวแล้วเนาะ
ครับ
โอเคโอเค โอ้นี่ท่านผู้ชมขามึงดูนี่ ดูให้จะๆเลย ตัวเลขแนวทาง สองสี่นะคะสองสี่ตรงๆเลยนะคะ สองสี่บนตรงๆเลย เอาไปต่อเนาะค่ะเนาะ ไปต่อไปต่อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมสิได้เอาไปเฮ็ด การบ้านสิได้เอาไปคัดกรองสิได้ไปคำนวณมึงว่าสิซื้อหลายซื้อน้อย ให้ตัวนี้ตัวจับคู่มาเลยบ่พ่อ
ครับจับคู่เลย
โอเคว่ามาเลยพ่อ
จับคู่มากเลยมันจะส้มเก่าน่ะนะมันได้ตัวเก่า
อืมได้ตัวเก่าติ
ครับหกแปดหกศูนย์หกสองนี่แหละ
หกแปดหกศูนย์หกสอง
หกสี่แปดศูนย์
หกสี่แปดศูนย์
แปดสองแปดสี่
แปดสองแปดสี่
ศูนย์สี่สองสี่
ศูนย์สี่สองสี่
สี่ห้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่ห้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าสิบสองชุดก่อน
สิบสองชุดพ่อ ชุดวินตัวใดพ่อจ๋า วันพุธ
วันพุธเนาะ
ค่ะ
พุธมัน เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง
เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง ระวังเจ็ดกับหนึ่ง
วันนี้ระวังเก้ากับ ศูนย์กับมาอยู่ใน จุดยินมาตลอด
โอ้แม่นอยู่พ่อโอ้ย
เข้าศูนย์เต็มๆเลยอยู่จุดยิน
อืม เก้าศูนย์เต็มๆเลย เก้าศูนย์เต็มเต็มเลยท่านผู้ชมค่ะมึงอีกก่อนนี่เห็นบ่ระวังเก้าเก้ามานี่เก้ากับศูนย์มานำกันอองลองเลยว่าแล้วตัวระวังตัวกับชุดวินนี่เนาะพ่อเนาะมันบ่ค่อยพลาด
ครับ
เอาเอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาตัวเน้นซะก่อนเนี่ยพ่อเน้นตัวใด
เน้นจักเอาข้าวไว้จักสี่หาคู่
จ้า
ถ้าว่าถึงตัวเน้นก็บ่ได้ในละที่กันหน้ามันสิว่าอะไร
แม่นแม่นพ่อแม่น
หกศูนย์หกสองหกสี่
หกศูนย์หกสองหกสี่
แปดสองแปดสี่
แปดสองแปดสี่
เท่านั้นนะ
เท่านี้เนาะพ่อเนาะเอาขอ
ครับ
ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรหมต่องวดนะคะท่านผู้ชมขาหลังจากที่เข้าสองสี่ตรงๆเลยนะคะงวดนี้พ่อพรหมก็ให้สิบสองชุดคือเก่าเนาะค่ะเนาะมีหกแปดหกศูนย์หกสองหกสี่แปดศูนย์แปดสองแปดสี่ศูนย์สี่สองสี่สี่ห้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งชุดวินเจ็ดหนึ่งสี่ห้าสองระวังเจ็ดกับหนึ่งคันว่าระวังก็คือระวังเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะมาดีคักนะคะตัวที่พ่อเน้นให้มือนี้มีหกศูนย์หกสองหกสี่แปดสองแปดสี่มีมีหาชุดนะพ่อเนาะ
ครับ
หาชุดเอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้เลยพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับวันนี้มันก็เอาอยู่ดอกข้าวก็ได้กันมีผู้ซื้อก็สิได้อยู่กันแต่ว่ามีผู้ซื้อนั่นล่ะ
<laughs>
ว่าโอ้ยตัวเน้นไหนมันก็บ่ถือหรอกว่าแต่ว่ามันไปถือตัวบ่เน้นมันก็สิถืออยู่ที่ผมก็ได้เคยได้ไว้มาเทื่อเน้นบ่ถือก็อยู่ในนี่แหละว่ามันดอก
แม่นพ่อแม่น
มันก็ตัวเฮาเจาะไปหรอกว่าแต่มันบ่ถือตัวเฮาว่ามันสิออกแท้ๆนะ
จ้า
นั่นก็เมื่อรุ่นก็จักสิเข้าบ่เข้าดอกก็บ่ฮู้คือกันก็เดาๆไปหามันเข้าหาบ่เข้าก็หลุดเท่านั้นล่ะลาวนี่มันเป็นซั่นตัวคันบ่คันบ่ตองคันบ่เบิ่นก็ใกล้อยู่ดอกคันเบิ่นนี่ก็ยังบ่สู้
คันบ่เบิ้ลนี่เข้าแน่นอนติ
ซื้อก็พิจารณา ซื้อเล็กซื้อน้อยไปซั่นละผู้ซื้อก็ได้
จ้า
แล้วก็อยากได้หลาย มันก็ถืออยู่เสียมันก็ดีอยู่ การท่านบ่ถึงละ ผมก็บ่ได้ว่าอาจารย์ใดก็ว่ามาก็ก็ว่าถือจากอาจารย์คือเขานั่นล่ะ
<laughs> เรียนอยู่พ่อ
เที่ยวเที่ยวเขาอยู่พวกปานนั้นล่ะ
เออ
ว่าสิเขาแท้ปานใดมันก็บ่เขาดอก
เออ
ผมก็บ่ได้การันตีจักเที่ยดอก ว่ามันเขาก็เขาหลุดก็หลุดวางซั่นเอาโลด
จ้า
คือว่าเลขนี่มัน เสียใจบ่ได้สิไปมั่นใจก็บ่ได้ ซื้อเล็กซื้อน้อยไปพอได้เบิ่งได้ฟังไปจังซั่นล่ะ ครับก็บ่มีหยังหลายมีเท่านั้นน่ะคำแนะนำก็ได้
จ้าพ่อ เอาขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา
ครับ
เฮงๆปังๆคือเก่าพ่อตัวเลขแนวทางขอให้ แตกสองตัวบนสองตัวล่างพร้อมสามตัวสี่ตัวเข้าไปเลย มื้อวันพุธ สองทุ่มครึ่ง มีเฮไปด้วยกันเนาะพ่อเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปห้าน้อยเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ